พระธรรมโยนาบทที่สอง ขณะอยู่ในท้องปลานั้น โยนา อธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเขา เขากล่าวว่า ในยามทุกข์ลำเค็ญ ข้าพระองค์ร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าพระองค์วิงวอนขอความช่วยเหลือจากห้วงลึกของแดนมรณา และพระองค์ทรงสดับฟังเสียงร้องของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ลงมาในห้วงลึก สู่ใจกลางมหาสมุทร กระแสน้ำถาโถมเข้าใส่ข้าพระองค์ และระลอกคลื่นของพระองค์ท่วมมิดข้าพระองค์ ข้าพระองค์กล่าวว่า ข้าพระองค์ถูกเนรเทศพ้นจากสายพระเนตรของพระองค์แล้ว ถึงกระนั้นข้าพระองค์จะมุ่งมองไปยังพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์อีก น้ำท่วมมิดข้าพระองค์ ที่ลึกล้อมรอบข้าพระองค์ สาหร่ายทะเลพันรอบศีรษะของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จมลงมาถึงรากภูเขา แผ่นดินเบื้องล่างขังข้าพระองค์ไว้เป็นนิจ แต่พระองค์ทรงช่วยชีวิตข้าพระองค์ขึ้นมาจากเหว ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ เมื่อชีวิตของข้าพระองค์กำลังจะหลุดลอยไป ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ คำอธิษฐานของข้าพระองค์ ขึ้นไปถึงพระองค์ ไปถึงพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ บรรดาคนที่ยึดติดกับเทวรูปอันไร้ค่า สูญเสียพระคุณซึ่งเขาควรจะได้ ส่วนข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์ ด้วยบทเพลงโมทนาพระคุณ ข้าพระองค์ปฏิญาณไว้อย่างไร ข้าพระองค์จะทำเช่นนั้น การช่วยให้รอดมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งปลานั้น มันก็สำรอกโยนาออกมาไว้ที่ริมฝั่ง
หวังว่าพี่น้องจะรับข้อคิดจากการอ่านโยนาบทที่สองนะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเจอสถานการณ์ในชีวิตอย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าแล้วพระยาเวห์ตรัสสั่งปลานั้น มันก็สำรอกโยนาออกไว้บนแผ่นดินแห้ง พี่น้องครับโยนาออกจากแผ่นดินอิสราเอลน่าจะขึ้นเรือที่ท่าเรือเมืองอาจัฟฟานะครับนั่งเรือไปในทิศทางตรงกันข้ามกับเมืองนีนาเว เมืองนีนาเวนั้นอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับเมือง ทาราชิตที่โยนากำลังจะไปนั้นอยู่ทางด้านตะวันตกนะครับจากท่าเมืองอาจัฟฟาไปทางตะวันตกเป็นประเทศสเปนประมาณเกือบ สามพัน ไมล์นะครับโยนา ขึ้นเรือไปในทิศทางที่เป็นไงฮะตรงกันข้ามกับสถานที่ที่พระเจ้าต้องการจะให้เข้าไปคือเมืองนีนาเว โยนาคิดว่าจะหนีจากการทรงเรียกของพระเจ้า และจากแผนงานของพระเจ้าได้ แต่แล้ว ปลามหึมาตัวนั้น ก็มาคายโยนาสำลอกโยนาออกจากปาก บนแผ่นดินอิสราเอล เดิมนั่นแหละชายฝั่งนั่นแหละกลับมาที่เดิม ในจุดเริ่มต้น อุตส่าห์นั่งเรือไปไกลไปในกลางทะเลแล้วก็ถูกปลา กลืนเข้าไปในท้องแต่เจ้าปลาตัวนั้นกลับว่ายกลับมายังที่ที่เดิมและก็มาสำลอกโยนาไว้ นั่นคือเขากลับมายังจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เป็นไงฮะเสียเวลาไปช่วงหนึ่งโดยเปล่าประโยชน์ พี่น้องครับการอยู่ในท้องปลา คงไม่ใช่เรื่องที่สะดวกสบายลองคิดดูนะครับ เอาเป็นปลาตัวใหญ่มากอาจจะเป็นเหมือนปลาโลมานะครับที่ตัวใหญ่มาก ปลาวาฬอะไรทำนองนี้นะครับก็จะต้องมีกลิ่นเหม็นถูกไหมครับในท้องในกระเพาะนี่คงหมายถึงกระเพาะถูกไหมครับเพราะว่าคำอยู่ในท้องปลาคืออยู่ในกระเพาะปลาแล้วก็จะต้องถูกน้ำย่อย ในกระเพาะ ปลาสัมผัสตัวน้ำย่อยก็มีรสเป็นกรดใช่ไหมครับก็คงจะไม่สบายตัวแน่นอนเมื่อมาถูกตัวแล้วก็ไหนยังเจอกับนะครับสาหร่าย ทะเลหรือ พืชหรืออะไรต่างๆที่ปลากินเข้าไปอีกนะครับที่สำคัญคือในท้องปลาในกระเพาะปลานั้นไม่มีแสงสว่างนะครับมืดสนิทตลอดสามวันเหมือนกับโยนานะครับถูกขังอยู่ในถูกขังเดี่ยวอยู่ในห้องเล็กๆที่มืดและยังมีกลิ่น ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วย สภาพนี้เกิดจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าของโยนาจึงทำให้เขาต้องตกอยู่ในสภาพนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราที่เป็นคริสเตียนเป็นเหมือนโยนาคือวิ่งหนีการทรงเรียกของพระเจ้า ที่เรียกให้เรารับใช้ไปในทิศทางที่ตรงกันข้าม เราก็จะเจอกับปรากฏการณ์อย่างเดียวกันกับโยนา การวิ่งหนีพระเจ้าซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะชนะเพราะเราไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับที่พระเจ้าต้องการให้เราไป พระเจ้าบอกให้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาแต่เราไปในทิศทางตรงกันข้ามเลยครับคือไปเป็นนักธุรกิจประสบผลสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งนั่นคือเป้าหมายของเรา เราคิดว่าเราน่าจะหนีพระเจ้าพ้นพระเจ้าให้เราขึ้นเหนือไปบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรเราลงไปใต้สุดเพื่อจะไปทำธุรกิจเราคิดว่าเราอาจจะหนีพระเจ้าพ้น เราก็จะเจอปัญหาเหมือนที่โยนาเจอ การหนี น้ำพระทัยพระเจ้า เราก็จะต้องอยู่ในสภาพที่โดดเดี่ยวอยู่ในความมืดเหมือนในท้องปลาอยู่ในสภาพที่เหม็นคลุ้งไปด้วยความบาปไปห่างไกลพระเจ้าเขาอยู่ใกล้ความบาปหรือเหม็นคลุ้งไปด้วยนะครับคนรอบตัวของเราซึ่งไม่เป็นคริสเตียนมีคอนเซปต์มีการทำธุรกิจมีการทำต่างๆที่เป็นสีเทานะครับไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับก็มีจะมีกลิ่นเหม็นคลุ้งของสิ่งต่างๆนี้ติดตัวเราเมื่อเราไปอยู่ ใกล้กับคนที่เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเราเห็นจากชื่อของโนอา โยนานะครับไม่ใช่โยนาโนอาโยนานะครับในที่สุด โยนามาถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็ต้องเชื่อฟังพระองค์อยู่ดี นะฮะเขาไม่ได้ ในที่สุดตอนสุดท้ายเขาก็ต้องเชื่อฟังพระองค์อยู่ดี ก็แสดงว่าช่วงเวลาที่เขาหนีพระเจ้า จนกระทั่งถึงช่วงเวลาที่เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เสียประโยชน์ เปล่าประโยชน์ไป เพราะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ควรจะจบไปนานแล้วแต่ว่าต้องมา ตัดนะครับเวลาออกไปก็คือเวลาที่เขาไม่เชื่อฟัง ขึ้นเรือหนีไป ในกลางทะเลแล้วก็ไปตกทะเลแล้วก็ถูกปลาคาบแล้วว่ายกลับมาอีกคือมันต้องมีเสียเวลาส่วนนี้ไปทั้งทั้งที่ถ้าเข้าไปที่เมืองนีนาเวตามการเดินทางแค่สิบห้าไมล์ต่อวันก็จะไปถึงนีนาเวได้สักประมาณหนึ่งเดือนกว่าแต่ต้องมาตัดทดเวลาที่เขาสูญเสียไปจากการที่ พยายามจะไปยังประเทศสเปนที่เมืองทาชิตและกลับมาที่เดิมดังนั้นก็กำลังจะบอกว่าเมื่อเราไม่เชื่อฟังพระเจ้าเมื่อเราหนีจากน้ำพระทัยพระเจ้าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือเราต้องเสียเวลาไป เพราะในที่สุดเราก็ต้องกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่อยู่ดี ถ้าเราเชื่อฟังไปแล้วเราก็คงเดินทางไปได้ระยะทางหนึ่งแล้วแต่เพราะว่าโนอาห์ไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องกลับมาเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่คือผลของการไม่เชื่อฟังผลของการหนีจากน้ำพระทัยพระเจ้า คือต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ทำให้เสียเวลาชีวิตของเรา พี่น้องครับถ้าท่านบางคนกำลังหนีน้ำพระทัยพระเจ้าหนีพระประสงค์ของพระเจ้าหนีการทรงเลือกของพระเจ้า ในบางเรื่อง และอยากจะทำชีวิตตามใจตัวเอง และทำให้เรากำลังอยู่ในสภาพที่เหมือนกับโนอาห์ในปัจจุบันนี้คือทนทุกข์ หมดหวัง โดดเดี่ยว อยู่คนเดียวในที่มืด นี่คือสภาพของคนที่หนีจากการทรงเรียกของพระเจ้านี่คือสภาพของคนที่พยายามที่จะทำตามใจตัวเอง ถ้าเราอยู่ในสภาพนั้นตอนนี้เราควรจะทำไงครับตอนนี้เราก็ต้องทำเป็นเหมือนโยนานะครับคือ ในขณะที่อยู่ในท้องปลานั้นโยนาอับจนหนทางแล้วหมดทางไปแล้วโยนาก็เลยอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้พระเจ้าทรงช่วยเขาในที่สุดแล้วพระเจ้าก็มาช่วยเขาพ้นจากสถานการณ์นั้นเพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะกลับมายังจุดเดิม เพื่อที่เขาจะสามารถ เชื่อฟังพระเจ้าและทำแผนการของพระเจ้าให้สำเร็จคือเดินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่ใช่เดินทางไปทางทิศตะวันตกไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามพี่น้องครับการที่เราตัดสินใจทำตามใจตัวเองแล้วก็ไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะทำให้เราสูญเสียเวลาของชีวิตของเราไปช่วงหนึ่ง เพราะว่าในที่สุดเราก็รู้ว่าเราหนีพระเจ้าไม่พ้น ต่อให้จะหนีไปสุดปลายแผ่นดินโลกพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกพระหัตถ์ของพระเจ้าก็อยู่ที่นั่น ต่อให้เราขึ้นไปที่สูงสุดแห่งฟ้าสวรรค์เราก็จะพบกับพระเจ้าที่นั่น ต่อให้เราลงไปที่ลึกจนสุดปลายแผ่นดินโลกลึกที่สุดในทะเล พระเจ้าก็ยังอยู่ที่นั่นเราไม่มีทางที่จะหนีพระเจ้าหนีการทรงเรียกหนีน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จยังไงเราก็ต้อง กลับมาทำตามอยู่ดีจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองดังนั้น ถ้าจะทำให้เซฟเวลาของเรา เพื่อเราจะ รับใช้พระเจ้าได้ดีขึ้นได้นานขึ้นได้เกิดผลมากขึ้นในโลกใบนี้ก็ขอให้เราเชื่อฟังง่ายๆเมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามการหนีพระเจ้า จะไม่ทำให้เรา ไม่สามารถทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้เพียงแต่มันทำให้เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าได้ช้าลง เพราะต้องเสียเวลาบางคนที่ฟังอยู่นี้ อาจจะเสียเวลา หนึ่งปีแล้วบางคนเสียมาห้าปีแล้ว บางคนอาจจะเสียเป็นสิบปีแล้วเพราะว่าหนีจากการทรงเรียกของพระเจ้าและพยายามจะทำตามใจของตัวเองแต่ยังไม่สายครับ เรายังสามารถจะอธิษฐานขอพระเจ้านำเรา กลับไปยังจุดเริ่มต้น และเชื่อฟังพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงสอนให้เราในวันนี้ว่าเราไม่ควรจะหนีการทรงเรียกของพระเจ้าเราไม่ควรจะหนีน้ำพระทัย ของพระเจ้าสำหรับเราเหมือน โยนาเพราะในที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมายังจุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนโยนาและสูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ข้าแต่พระเจ้าขอให้เป็นคนที่เชื่อฟังพระองค์อย่างง่ายๆและพระองค์ทรงประสงค์ให้เราทำสิ่งใดเราจะทำสิ่งนั้นเราจะไม่เสียเวลากับการไม่เชื่อฟัง พี่น้องขอพระเจ้าช่วยเหลือที่เราตระหนักเห็นว่าการ ไม่เชื่อฟังนั้นจะมีผลต่อชีวิตของเราและทำให้เราต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ขอพระเจ้าช่วยเหลือทุกๆคน ที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไม่ว่าเรื่องนั้น จะยากต่อการเชื่อฟังไม่ว่าเรื่องนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจ อย่าให้เราเจอปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่เชื่อฟังและยังดื้อดึงอยู่ ขอพระเจ้าโปรดให้เรากลับใจใหม่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์เช่นไรไม่ว่าเราจะไม่เชื่อฟังพระเจ้ามานานเท่าไหร่แล้วขอวันนี้เสียงของพระเจ้ามาถึงเรา คุกเข่าลงอธิษฐานบอกว่าเราขอเชื่อฟังพระองค์พระองค์จะฉุดเราขึ้นมาจากที่ลึกแห่งแผ่นดินโลกเหมือนที่พระองค์ทรงฉุดโยนาขึ้นมา ขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายนะครับเจ็บป่วย พระคัมภีร์ลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่า เรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในทุกร่างกาย พี่น้องครับถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ จริงๆแล้วเมื่อออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ นาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งฤทธิเดชถ้าพี่น้องเชื่อในสิ่งที่ท่านจะพูดต่อไปนี้จริงๆพี่น้องจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโรคภัยไข้เจ็บของท่านจะหายไปแต่ท่านต้องเชื่ออาเมนไหมครับ พร้อมนะครับในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราวันนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการจงออกไปจากทุกร่างกายที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ อาเมนขยับตัวเลยครับทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน อย่าลืมส่งมานาจารย์ใหญ่นะครับไปให้กับคนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ฟังจบแล้ววันนี้ส่งลิงก์ให้บางคนนะครับให้เขากดติดตามทุกๆวัน เก้าโมงเช้ายกเว้นวันอาทิตย์จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลามาฟังตอน เก้าโมงเช้าเขายังสามารถติดตามย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ของคริสตจักรได้ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อ อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข